มาครับวันนี้มาสอนในส่วนของการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับกรณีที่เรายังจำรหัสได้แล้วก็เข้า ID ได้นะครับแต่ว่าต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่แบบนี้นะครับอันดับแรกไปที่ Google เลยนะครับผมแล้วก็ไปพิมพ์ว่า Konami ID แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมาที่หน้านี้นะครับจากนั้นเราก็เลือกไปที่ Konami ID ตรงนี้นะครับสีแดงนะครับจากนั้นเราก็กดไปที่ Login นะครับ Login แบบนี้ แล้วก็ถ้ามันขึ้นอีเมลอื่นที่ไม่ใช่อีเมลของเราเราก็กด another with นะครับผมตรงนี้ login with another with นะครับผมanother ID นะครับผมแล้วก็จะมาที่หน้านี้นะครับจากนั้นก็ใส่ตัวนี้จะใส่ Konami ID ก็ได้หรือว่าจะใส่อีเมลที่ผูก ID ก็ได้นะครับก็ใส่ลงไปนะ แบบนี้นะครับแล้วก็กด login นะครับ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับรหัสผ่านที่เราจำได้นั่นแหละนะครับใส่ลงไปจากนั้น ก็ดูตุ๊กตานะครับผมว่ามันเป็นตุ๊กตาตัวไหนนะครับผมตัวด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ให้ติ๊กให้ตรงนะครับผมเป็นตุ๊กตาตัวนั้นทั้งหมดนะครับที่เขาให้เลือกจากนั้นก็กดล็อกอินแบบนี้นะครับปึ๊บ โอเค เมื่อมาที่หน้านี้นะครับให้เราไปที่เมนูนะครับเมนู ขวาบนนะครับแล้วก็มาเลือกที่ Security ตัวที่3นะครับผม ตรงนี้นะครับจากนั้นก็กดไปที่ ปิด Turn off ก่อนก็ได้นะครับปิดก่อน ปิดนะครับ อันนี้มันปิด มันขึ้นมาอัตโนมัติแหละนี่ผมเราจะปิดไม่ปิดก็ได้แต่ว่าปิดก็ได้นี่ครับผมโอเคแล้วก็กดเข้า มาที่ตรงกลางตรงนี้นะครับ password ตรงนี้นะ กดเข้าไปก็จะมาที่หน้านี้นะครับอันนี้ช่องนี้ใส่รหัสผ่านเดิมนะครับช่องนี้ใส่รหัสผ่านใหม่นะครับที่เราจะตั้งนะอันนี้รหัสผ่านเดิมนะครับปึ๊บ อันนี้รหัสผ่านใหม่ แล้วก็ใส่ไปนะครับ โอเค สมมุติว่า จะตั้งเป็นคำนี้นะครับผมก็อย่าลืมจดไว้แล้วกันนะครับหรือใครจำไม่ได้ก็ก๊อปไว้นะครับผมสำหรับรหัสผ่านใหม่เนาะ พอตั้งเสร็จนี่ผมเราก็กดอัปเดตนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับพอมาที่หน้านี้นะครับอย่าไปกดเซตไปกดอะไรนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีคำว่า next นะครับผม เลื่อนลงมาล่างสุดนะเมื่อเราตั้งเสร็จเมื่อสักครู่นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดแล้วก็กด next ปึ๊บ นะครับถ้ามาที่หน้านี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับสำหรับรหัสผ่านก็เปลี่ยนแค่นี้นะครับผมแล้วก็ใช้อีเมลเดิมรหัสผ่านใหม่ก็เข้า ID ได้เลยนะครับผมแค่นั้นนะครับแค่นี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยน รหัสผ่านนะครับ ID ของเรานะครับโอเค ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับทุกคนครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ TGIF กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ